จอดรอกันยาวๆเลยครับ อ๋อก็รอกันอีกนะอีกทางหนึ่งนะ กลางขบวนนี่ก็จอดรอเหมือนกัน ยาวไปเลยนะฮะ ข้างหลังเลย เคลื่อนตัวแล้วครับ GEA นะครับทำขบวนไป โอ้โหเร่งเครื่องไปแล้วครับ ข้างบนนั้นก็สายสีแดงนะวิ่งผ่านไป อ๋อถอดขบวนแล้วครับ เมื่อกี้ลากมาคู่นะฮะตอนนี้ถอดแล้ว เหลืออีกหนึ่งขบวนครับ ค่อยๆวิ่งตามหลังกันไปนะฮะ มาแล้วครับ Alsthom 4144ครับ Alsthom 4144นะครับ ทำขบวนเปล่าเหมือนกัน เบรกรออีกแล้วครับรอก่อนรอก่อน13 ตู้นะครับคันนี้ ขบวนนี้ก็มี13 ตู้เลย อันนี้เราอยู่ที่ ช่วงโค้งบางซื่อนะครับตรงสุสานบางซื่อนะฮะ ช่วงอุโมงค์ครับไม่ช่วงไหนก็ไม่รู้ ดูคันนี้โอ้หลังคาเก่าๆนะฮะ ไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็ จบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับจาก Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับชอบก็ติดตามไม่ชอบก็ติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็ถ่ายไปเรื่อย กราบสวัสดีทุกท่านครับอ้อเดี๋ยว ลืม นี่ฮะขยะนะเสาโสอะไรแถวนี้เนี่ยมองเห็นนะ barrier ตรงนี้ก็ทำให้แค่มอเตอร์ไซค์วิ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือริมทางรถไฟ ดูกันนิดนึงนะฮะ ก็ งั้นก็จบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ